สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซครับเนี่ยต้นต้นนี้นะคือโมกหนูลา นะครับโมกหนูลาต้นนี้ก็ฟอร์มขนาด สามสิบ นะสามสิบ สามสิบห้าเซนประมาณนี้นะครับจัดรากรอบแล้วนะฮะก็เป็นการสร้างรายละเอียดของกิ่ง นะครับเดี๋ยวผมจะให้มาดูระบบรากนะนะสวยเนี่ยต้นนี้ก็เหมือนกัน นะครับก็จัดรากสวยเป็นไม้ทรงต้นมาตรฐานเนี่ยผมว่าโอเค มันคลาสสิกนะฮะยังชอบอยู่ครับในการที่จะสร้างงานบอนไซด้วยโมกหนูลาครับ นะครับโมกหนูลาฟอร์มขนาดนี้กำลังดีเนี่ยฮะประมาณสัก สามสิบสี่สิบ เซนเนี่ย เนี่ยเราต้องการจัดรากแบบนี้ครับเนี่ย นะ เออเราก็ได้แรงบันดาลใจจากไม้รุ่นเก่าๆนี่นะฮะ เออมันทำแล้วมันออกมาสวย เราก็สร้างไปด้วยนะขณะเดียวกันเราก็สร้างวัตถุดิบใหม่นะครับ เติมเต็มไว้นะครับเนี่ยวัตถุดิบใหม่เติมเต็มไว้เนี่ยเนี่ยราก สวยในลักษณะนี้นะครับ แบบนี้ครับ เกิดจากกิ่งตอนแล้วก็นำมาสร้างนะฮะใช้เวลานะครับเดี๋ยวไปดูกันครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้จะมา ตามรากโมกหนูลา พอเราชำนั้นไม่เกินสองเดือน ครั้งที่สองเนี่ยก็ประมาณ สองเดือนแล้วเหมือนกันนะเดือนสองเดือนเนี่ย นะครับ มันจะมี ลักษณะที่ อพอเราจัดเสร็จเนี่ยเขาจะเหี่ยวนะ ทิ้งใบร่วงหมดเลย นะ อืม โอเครากเดินดีอยู่ นะครับ สลัดออกมั่งครับ ทีนี้เราจะมาคัด รากนะครับ อืมมันมันมันออกดีครับ รากเนี่ยออกมาเพิ่มเติม ดีมากเลย จะเอาแต่รากที่เป็นรากหลักนะครับ อืม เขาละเอียดดีครับ ผมว่าโมกหนูลานี่สวย อืมเนี่ยรากที่มุดเนี่ย รากที่มุดเนี่ยต้องเอาออก จะให้รากที่มันเรียงกัน ผมก็ไม่ชอบรากเรียงเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าชอบแบบสูงๆต่ำๆมั่ง นะครับ อืม อืม อันนี้มุดเอาออก ได้แล้ว เอารากฝอยไว้ ไอ้นี้ซ้อนเอาออก อืมนี่รากมุดกันครับ รากทับไฟกันครับ เนี่ยครับ โหนี่ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ดึงออกมาที่ ไม่ได้ เอาละ สวยละสวยละ ต้องล็อกนะครับถ้าไม่ล็อก รากไม่สวยแน่นอนรอบนี้ นะครับ พอดีรากเขาแข็งแล้วนะครับ ผมใช้กะลามะพร้าวอยู่ กะลาใหญ่ด้วย นะครับ เราทำเป็นรูปตัวยู นะครับ แล้วก็ล็อกราก ทิศทางของรากไว้ โอเคครับเรียบร้อย แล้วก็ ขุยมะพร้าวนะครับ อุ้ย ใส่น้ำไว้จนแห้งเลยครับ อืม เราต้อง ขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้เลยนะครับ นะแล้วก็มารอดูอีกนะต่อไปก็ จัดระยะที่สามแล้ว ก็จะลง จะลงดินแล้วครับในรอบต่อไป สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ได้มา จัดรากโมกหนูลาครั้งที่สองนะครับรากก็โอเคเลยนะฮะกำลังรากที่เราต้องการเนี่ยเก็บไว้เนี่ยคือเส้นที่มันใหญ่ แล้วก็เรียงร้อยด้านบนข้างล่างเราก็เอาออก นะที่มันจะหนุนแล้วก็เอาเอากะลาหนุนไว้เนี่ย มันดีอย่างหนึ่งครับซาลาเปาผมใช้กะลา เอ่อมันก็จะเหลือเฉพาะรากชั้นที่เราต้องการเมื่อ เอ่อเราปลูกลงไปในดินในครั้งที่สามเนี่ย นะครับหรือจะกระมังใหญ่ก็แล้วแต่ นะฮะมันก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะฮะเดี๋ยวผม นะในคลิปลำดับต่อไปผมจะ พาไปจัดไอ้ที่ลงดินไว้นะครับ ว่าหนึ่งปีมาแล้วเนี่ยมันจะ ขึ้นสวยงาม นะได้ผลเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสร้างงานไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ